สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม วันนี้เป็นคิวของชุดซากุระทุกคนแล้วก็คาถาแยกร่าง เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ากิจกรรมนี้มาแบบไหนแล้วจะหมดเท่าไหร่ไปดูกันครับ อุตตะมาในส่วนของการรับสิทธิพิเศษ เรามาดูดีกว่าว่ามันคือร้านค้าแห่งความมืดดีๆนี่เอง หลายคนชอบถามว่าร้านค้าแห่งความมืดมาเมื่อไหร่มาแล้วครับผมมาพร้อมกันเลยปึ๊บ เฮ้ยแปดสิบหกนะ เฮ้ยเอาเรื่องมา อุ๊ยได้ในราคาถูกจังเลยอะเธอ อ่ะ พี่แก้วได้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะผมนี่ใครที่รออยู่นะแป๊บหนึ่งนะ จึ๊บจึ๊บพี่แก้วต้องซื้อ ให้ได้ สามสิบห้า เพชรเพื่อปลดล็อกในการซื้อชุดซากุระนะครับ สองร้อยเก้า เพชรนะ พี่แก้วดูก่อนทำไมแป๊บหนึ่งนะมันเลื่อนไม่ไป เอ่อมีอะไรที่เราอยากได้บ้างไหม อาจจะไม่ได้ดูของรางวัลทั้งหมดนะคะพี่แก้วอาจจะดูแบบเบื้องต้นนะทุกคน อันนี้ก็อันนี้ก็เท่ดีนะผมอะใช่ไหม เอออันนี้ผมก็เท่อยู่นะดูแบบเป็นสาวปกปิด นี่ โทเค็นกระอุ้ยเพชรเดียวเหรอ เอาไงดีซื้อเลย อีโวกลางไปแล้วกัน โอ้มันซื้อเต็มแม็กได้ด้วยเหรอ หืมมันจะมีปืนให้เราอัพไหมวะเนี่ย เออมันมีแหละอนาคต <laughs> มันมีแหละเออ ทำไมวันนี้เหมือนพี่แก้วเลื่อนเมาส์ไม่ค่อยถนัดอ่ะงั้นพี่แก้วปลดล็อกตัวนี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปปลดล็อกในส่วนของท่ากันต่อนะทุกคน มาอุ๊ยจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ คุ้มเวอร์ อ่ะได้แล้วนะครับสำหรับชุดซากุระนะคะก็สวมใส่สวมใส่อีกแล้ว ตอนนี้ถ้าพี่แก้วนะคะต้องปลดอีกรอบนึงเพื่อจะซื้อในราคาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก็คุ้มอีกแล้ว เดี๋ยวพี่แก้วจะปลดให้ดูเนาะว่า ว่าแบบไหนดี บัตรสร้างห้องดีไหมเนี่ย พี่แก้วก็ใช้บัตรบ่อยซะด้วยดีช่วงเนี้ย บัตรสร้างห้องไปแหละ มันก็แพงอยู่นะ อ่ะหมายถึงสำหรับพี่นะ <laughs> พี่แก้วใช้บัตรบ่อยช่วงนี้บัตรบัตรมันลดละบัตรมันลดเยอะเกินไปนะคะมาพี่แก้วซื้อเรียบร้อยครับ นี่นี่ท่าเป็นอย่างนี้ อ่าหลายคนแบบเอออยากเห็นว่าท่าเป็นยังไงถ้ายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับนี่แบบอ๋อไม่ไหวเลยชึบชึบชึบฟับอื มคาถาแยกร่างนะคะผมก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่รอร้านค้าแห่งความมืดมานะครับมาแล้ว แล้วก็ใครได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ได้ซื้อชุดในราคากี่เพชรบ้างนะคะสำหรับชุดแพ็คซากุระตัวนี้นะคะ ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับผมเหมือนเดิม พี่แก้วยังรอคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนในคลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่แก้วขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Uh, uh, I'm living my nightmare. It is a monster. It's in my head.